สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ วันนี้ทางช่องมีแนวทางปังๆเด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมมากมายนะคะ โปรดดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็มีเสือตกถังพลังเงินดี กุยเซาะกาว หนูผีพเนจร แอดแมงปอ แม่ทำเนียดลอตเตอรี่นะคะ อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุดเต็มและชุดเน้นนะคะ งวดวันที่ 16 เดือน 5 64 ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทาง ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ ประเดิมที่แนวทางแรกนะคะ แท้ล้านเปอร์เซ็นต์แอดใบสีเทาค่ะ คำนวณสูตรใหม่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ ชุดเน้น 4 หางค่ะ 30 94 95 และ 96 นะคะ ขอให้โชคดีมีโชค เราจะถูกหวยเราจะรวยไปด้วยนะกันนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอขอบคุณแอดใบสีเทาด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ให้เด่นที่ 6 รองที่ 4 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 945 946 049 076 679 174 175 096 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 45 46 96 49 76 54 74 79 94 69 75 47 นะคะ ระวังเบิ้ลและหามชุด 3 ตัวนะคะ 944 166 2 ตัวค่ะ 11 44 66 และ 77 นะคะ ขอขอบคุณเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ เรามาต่อกันยาวไปเลยค่ะ มาต่อกันที่แนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะคะ เรามาตามต่องวดนี้เลยค่ะ 92 28 89 85 68 59 69 16 66 และ 25 นะคะ มีทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แอดยายแลนะคะ รัฐบาลวันที่ 16 เดือน 5 64 ชุด 3 ตัวให้เด่นที่ 5 และ 6 นะคะ 625 326 615 816 836 685 346 380 832 834 เรามาต่อที่ชุด 2 ตัวนะคะ เด่นที่ 5 และ 6 เหมือนกันงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 2 ตัวนะคะ 25 26 15 16 และ 35 85 46 80 32 และ 34 ค่ะ เรามาต่อกันยาวไปเลยนะคะ อีกหนึ่งแนวทางค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 51 52 57 61 62 68 กันที่ 65 และ 85 นะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางหนูผีพเนจรนะคะ บนชุด 3 ตัวค่ะ 8 3 8 2 ตัวนะคะ 38 ล่าง 38 เหมือนกันค่ะ ขอขอบคุณทั้ง 2 แนวทางค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางกุยเซาะกราวนะคะงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 ชุด 3 ตัวนะคะ 760 706 269 562 619 486 768 041 097 094 นะคะ 3 ตัวเน้นคือ 760 และ 094 เรามาต่อชุด 2 ตัวค่ะ 60 06 69 62 16 86 68 41 และ 97 นะคะ เรามาต่อที่ชุดเน้นนะคะ เลขวิ่งรัฐบาลไทย 5 ตัวเดียวค่ะ 50 53 57 เบิ้ล 55 ตัวเน้นๆคือ 57 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 81 ตัวกลับนะคะท่านผู้ชม แนวทางที่ผลงานดีผลงานเด่นนะคะ ใกล้ๆวันหวยออกแอดจะเอามาวนให้อีกนะคะท่านผู้ชม ก็ดูเป็นแนวทางนะคะ มาต่อกันที่ชุดเต็มอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ล่างเน้นๆค่ะ 54 53 52 51 94 93 92 91 04 03 02 01 64 63 62 และ 61 นะคะ เรามาต่อกันที่ชุดตัดเลยค่ะ เรามาต่อชุดตัด 6 หางก่อนนะคะ 75 80 46 85 92 96 บนและล่างนะคะ มาต่อกันที่ชุด 3 หางล่างเน้นๆนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 18 นะคะท่านผู้ชม 62 02 63 โชคดีมีตังใช้นะคะ ขอขอบคุณอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองด้วยค่ะ ต่อกันที่แอดแมงปอนะคะ 16 เดือน 5 64 บนชุด 3 ตัวนะคะ 517 417 317 314 214 614 3 ตัวเน้น 517 417 314 นะคะ เรามาต่อกันที่ชุด 2 ตัวบนและล่างค่ะ 17 14 15 47 48 37 57 59 ตัวเน้นมี 5 หางนะคะ 17 14 47 57 59 นะคะ ที่ทำดอกจันไว้นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 2 ตัวนะคะ ขอขอบคุณแนวทางแอดแมงปอด้วยค่ะ มาปิดท้ายรายการกันที่ชุดสรุปบนวิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ 464 469 ชุดรองนะคะ 767 367 ชุด 2 ตัวบนค่ะ 64 69 เน้นนะคะ 67 รองค่ะ เรามาต่อกันที่สรุปล่างชุด 2 ตัวนะคะ 46 64 นะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมานะคะ ขอให้ท่านผู้ชมปลอดภัยจากโควิด สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ